สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี รถแห่ครับ สวัสดี เอฟ ซี เจรถเมียเสียปุนะครับ แล้วก็น้องหมิว
เจรเจลิ้นเหมือน
ค่ะ
เจลิน เจลิน ก็ปีนท่อง วันนี้เรามาเปิดตัวนักร้องคนใหม่ครับ จำได้ไหมครับนี่ครับไทยครับนี่ครับ
<laughs>
บางคนที่เคยเห็นคลิปจาก YouTube มันนะครับเนาะอาจจะจำได้นะครับนี่น้องหมิวนะครับ
ค่ะ
ขี่ม้าขาย
ขายลำโพง
ขายลำโพงบลูทูธนะครับเนาะ เผอิญว่า ลงคลิปไป เอฟ ซี ถามหาว่าโอ้ยเอามาขึ้นรถแห่หน้าหันมา ก็เลยให้ เจลินเพิ่นโทรนำครับว่าสนใจอยากมาเป็น นักนักร้องบ่อืม
เทสมังกร
เทศเกิดมาเทศเบิ่งนะน้องก็ ก็อยาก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 มาห้องอยู่ก็เลยนัดมาครับมื้อนี้ นัดมาก็ได้จ้างนักดนตรีทีมถ่ายทำนะครับเนาะ
ลงทุนกันขนาดนั้น
เออ ฝนก็ตกมื้อนี้ ทีมงานสายันซ่าครับอยู่ข้างหลังกำลังกินตำบักหุ่งอยู่นะครับเนาะ ตอนนี้เราก็จะมาเปิดตัวน้องหมิวครับ ว่า เอ่อเสียงของมวลบ่ น้องๆให้เจรถสัมผัส เป็นพิธีกรครับมื้อนี้ครับเจลิน
เจลินเจลินที่บ้านน้าแกเขาเอิ้นเจลินแต่ว่าขายของเก่าเขาเอิ้นเจรถ
อืมซองซื้อ
<laughs> เอาสองซื้อ
อ่าถามสอบถามน้องกันเนี่ยวันนี้จะมาห้องเพลงกันเนี่ย
ว่าหลังจากที่ว่าเมื่อนั้นพี่ติดต่อไปน้องมิวคิดว่าจังไหนแบบใดอยากมาบ่
ค่ะ กะมักอยู่ค่ะมักเพราะว่าปกติก็ก็ร้องร้องอยู่แต่ว่าบ่ค่อยมีโอกาสนะคะแม่นอันนั้นน่าจะเป็นจังหวะ
น้อง น้องเขาเรียนจบแล้วเมื่อนั้นเมื่อนั้นสอนอยู่ค่ะน้องเขาเรียนจบแล้วก็ไปไปเฮ็ดงานอยู่ไสเนาะ
ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ
อยู่ เอ็ม เค
แม่นสาว เอ็ม เค
สาว เอ็ม เค ส่วนมากกับสาว เอ็ม เค ดูไว้นะคะสวยทั้งนั้นนะคะเขาจะบอกว่าคนไม่สวยนี่จะบ่ผ่านใน เอ็ม เค นะ
อืม
<laughs> แล้วน้องเขาไปเฮ็ดอยู่ เอ็ม เค อยู่จากปีอ่ะ
อยู่สี่ปีค่ะ
อยู่อยู่สี่ปีเนาะอ๋ออยู่สี่ปีแล้วก็เศรษฐกิจอันนี้พอดีโควิดพอดี
แม่นค่ะโควิดก็เลยกลับบ้าน
โควิดพอดีน้องเขาก็เลยกลับบ้านแล้วก็เลยพอดีมาขายบลูทูธให้ทั้งเถียงนา ทีมงานเถียงนาเลยได้เห็นแล้วน้องเขาร้องกันรู้สึกว่าอุ้ย
อืม
คือร้องม่วนแท้แต่เขาซื้อลำโพงมาเนี่ยเขาสิร้องคือม่วนคือน้องเขาบอนะคะเด้อ <laughs> แล้วก็หลังจากกระแสตอบรับก็อ่ะเพราะเพราะพี่โทรไปแล้วก็เออสนใจนัดมาเนาะเราก็ที่นี่เขาคิดว่าเขามีเพลงใดเด็ดๆบ่
ก็
เด็ดๆที่มั่นใจเนี่ย
บ่บ่บ่ค่อยในใจบ่ค่อยมี ก็บ่แม่นยังยังบ่มั่นใจเลยค่ะ
ในใจยังบ่มั่นใจ
เพราะว่าก็บ่ค่อยได้มีเวลาเนาะค่ะก็
อืม
แม่น
แต่ว่าเนื้อเสียงน้องเขาดีอยู่แล้วที่ที่จากฟังนะคะนะเพราะว่าเราออก
มีกอลัมน์บ่ได้กอลัมน์มีได้บ่
ได้บ่
ค่ะก่อนลำก็พี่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 ให้ให้ซ้อมแล้วค่ะ
อืม
ในเพลงหนึ่ง
อืมก็จริงๆคนคนเสียงดีอยู่แล้วค่ะเขาร้องเพลงใดก็สิเป็นตาฟังกว่าอยู่
ต้องรอ
อืม
<laughs> ตาฟังกว่าอยู่เนาะเขาสมมติว่าเขามีโอกาสมีพรสวรรค์แล้วเขาเอามาแบบว่ามาปั้นมาเรียบเรียงมาฝึกมาฝนมันก็โอเคแล้วค่ะ น้องเขาก็หน้าตานะฮักนะมันจะนะเนาะ
เอาเกินๆเบิ่งจักเพลงเบิ่ง
เอาเอาเอาเสียงสดๆเอาเกินจากน้อยหน่อยนะอะไรนะหลับตาแล้ว
ท่อนฮุกท่อนฮุก อีกหน่อยหนึง
โอ้ยหนูก็เขิน
เอาจากท่อนนึงท่อนนึง
ท่อนหนึ่งท่อนหนึ่ง
ที่ซ้อมมาน่ะ
ตอนไหนล่ะเนาะโอ้ย
คิดออกว่าตอนนี้คิดว่าจะออกแล้ว
เขิน
จับโจทย์ครับจับโจทย์สัมผัสสดๆครับ
เออเอาจากท่อนหนึ่งเอาถ้าสมมติว่าเขาอ่าออกงานออกไปอย่างไปมันก็ต้องมีอย่างสิเฉพาะหนาเขาต้องอันนี้นะฝึกฝึกน้ำเฉพาะหนา ถ้าเกิดว่าเจ้าภาพขอเพลงนี้มาเนี่ยโอ้ยร้องไม่ได้ค่ะเจ้าภาพ สามเพลงก็ร้องไม่ได้จากเพลงนี่มันบ่แม่นเนี่ยเอาร้องมาจากจากก่อนนึงจากเพลงนึงท่อนนึงเอา
ไปแล้วไป
อ่ะฟังเสียงสดๆครับ
ฟังกันสด
เอาเอา มักบาวเมียป๋าเนาะค่ะเอาเอาเริ่มเลย
ๆอ่ะอาจจะเอาเพลงนั้นก็ได้
แม่อายปะน้องอาสาฮับเอาอย่าสู่เศร้าเด้ออายคนหล่อ ส่งหอยยิ้มให้น้องก็พอ อายคนหล่ออย่าโศกเศร้าเสียใจ
เนี่ยเห็นไหม
อยากฟังเจลินบ่อยากฟังเจลิน
<laughs> ผ่าน
เอาท่อนเดียวกันดีบ่
สิผ่านว่าผ่านใครพี่น้องตัดสินใจครับ
อืมนะคะเนาะ
คลิปนี้เป็นการเปิดตัวนะครับเนาะของน้องหมิว
อันนี้น้องยังตื่นเต้นอยู่
เออเป็นอยู่
ยังตื่นเต้นอยู่นะคะเนาะก็ให้โอกาสลองเบิ้ง เอฟ ซี เรียกร้องมาทำเพื่อ เอฟ ซี ทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยเนี่ย
เออ
แล้วก็
ถ้าอยู่ซี่ว่าให้ผ่านก็สิ ให้ไป cover นะครับเนาะเพลงที่
เออ
ที่เขากำลังฮิตไป cover เขาของอัดอะ
ก็สิได้
cover เพลง
ก็สิได้ทายลงช่องเสียปุ๊
ที่มันเสียงดีๆเนี่ยเขาไปไปอัดนี่แหละน่าจะนักดนตรีนี่แหละ
อืม เพลงดังๆก็สิเอามา cover จังซี่นะค่ะเนาะ
มา cover อืม
กระแสดีก็จังค่อยว่าไอ้เจ้านี่แล้วแต่เอาอีกเทื่อนึง
แต่กระแสตอบรับดีเท่ากับ เอาไปขายให้ขายไง <laughs> เอาปัดมาเนี่ยเออ
เออเอามันมาแล้วขายขายใหญ่เลยนะเรียกเรียกค่าตัวเลยนะไอ้เจ้านี่นะ
เออ เออ เออ
ถ้าฟังด้วยค่ะเด้อแต่ว่าจริงๆน้องเขาเป็นคนเนื้อเสียงดีก็เคยเคยเคยไปเรียนอยู่บ่คะเคยไปเรียนไปร้องไปหยังบ่
บ่บ่ค่ะ
อ๋อบ่ได้เรียนแต่ว่าจริงๆก็เป็นคนมีพรสวรรค์น้ำแน่อยู่แล้วนะอืม
พรสวรรค์
พรสวรรค์หน้าตาสวยก็มีพรสวรรค์
อืม
ก็อยากมีพรสวรรค์คือเพิ่นอยู่เด้
เอาสักเพลงมึงเสร็จเนาะ
อย่าเถอะ
<laughs> เออ
ร้องเล่นๆได้อยู่ค่ะแต่ถ้าสมมติว่าสิร้องให้ให้แบบว่า ให้คนมาจ้างน่ะบางเทื่อเขานี่ก็เกรงใจเขาเขาลงทุนจ้างเขาแล้วจริงๆลิ้นก็อยากให้ให้ได้นักร้องที่เสียงดีหน้าตาดีน่ารักจริงๆนะค่ะเวลาไปมันมันมันก็จะเป็นแต่เบิ้ง
อืม
มันมีลีลาออกท่าทางแบบ entertain ม่วนๆก็เสียค่ะ นะก็ถามฟังถามฟัง ถามฟัง
เดี๋ยวให้นาทีเราเช็คซาวด์กันฝนก็ตก พี่น้อง
บ่ดีเลยมื้อนี้ฝนตก
ฝนตกอากาศเย็นสบาย
อืม
วันนี้ก็จะมี สองคนน้องโฟกับน้องหมิว
อืม
น้องโฟนั้นเป็นการท้าท้าทายคือ
เออน้องน้องโฟนี่ท่า
ท้าทายว่าจะลองได้บ่นะแต่น้องหมิวนี่
อือฮึ
จัดไปสิบผลงานเพลง
<laughs> เแล้วนักร้องซ้ายเล่นตัวสิ
น้องไส้ปากหน่อยบ่ให้มาฝนตกแห้งครับจุ
อ๋อ
มาบ่ได้ว่าซั่น เลยจะเอามาอัดมื้อหน้ามาถ่ายเป็นคาราโอเกะ
อืม อืม
ห้อง ฝนมันตก นี่ก็จะเอาน้องหมิวเป็นหลักก่อน
น้อง อืม
บันทึกการแสดงสดนักร้อง มาเสียพานบ่
อืม
เวลาขึ้นไปเล่นดนตรีสดกับนักดนตรี ก็ต้องให้ เอฟ ซี น้องสองรถแห่นะครับมาพิจารณาเบิ่งตัดสินใจเบิ่งว่า สิให้ไปต่อหรือให้พอส่ำนี้
อืม
สิไปห้องเพลงหรือสิไปขายตู้ลำโพงคือเก่าเออ คอมเมนต์มาครับคอมเมนต์มา
อืม
ซอยกันครับพี่น้องครับติชมได้
เชียร์เด้อเชียร์เด้อ
เออ
บ่เชียร์ที่ได้ไปขายตู้ลำโพงเก่าเด้อบัดเด้อ
เออ น้องมิวอยากอยากของเพลงอยู่เนาะน้องมิว
มากอยู่ค่ะ
มากครับมากของเพลงแต่ขาด
อืม
ขาดโอกาสนะครับเนาะตอนนี้มีโอกาสแล้ว
โอกาส
ก็จะให้ เอฟ ซี นี่แหละเป็นคนตัดสินว่า น้องมิวสิไปต่อหรือพอส่ำนี่นะครับเนาะ
เนาะ
อืม
ลองเบิ่ง มีโอกาสแล้วก็เฮ็ดให้ดีที่สุดจังจังที่พี่โทรบอกอ่ะให้ซ้อมก็โทรบอกน้องมิวอยู่ให้ซ้อมให้อหย่างเด้อเพราะว่าเดี๋ยวใกล้สิฮอดมื้อแล้ว
อืม โอ้เรา ลงทุนก็ได้จ้างนักดนตรีแล้วจ้างทีมไทย
อืมลงทุนบางอย่างหักไอ้เด้อ
อาจารย์สายันลงมาเองเลยครับ
เออหรืออาจารย์สายันลงมาเองเลย อืมอยู่ข้างล่าง เจ้าของอุบลสายันเซา นั่นแหละรอเบิ่งโอ้ฝนตกบ่เป็นใจเลยมื้อเนี่ยพายุเข้า
แต่ก็ลองดูเนาะแต่ก็ว่าบ่เปิดแห้งนะครับเปิดแต่มอนิเตอร์ห้องซื่อๆนะ
อ๋อ
ว่าฝนตกลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง แต่ว่าก็คุยกับน้องมิวอยู่เด้บัดที่นี่อั่นน้องมิวว่าพี่ลินทีมงานขอมาส่งหนูพากลับไปส่งมิวในเด้อ <laughs> มาส่งได้แต่ว่าประกาศหรือว่าลิน
ว่าลินค่ะ
งาได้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 บ่ยากหรอก
ไม่ยากไม่ยากไม่ไปส่ง
เดี๋ยวเอาคันนั้นไปเพราะว่าอีกอย่างฝนน้ำมาละมื้อนี้
ตกใหม่นะครับ
ตกแห้งแล้วบัดนี้
แห้งไป
แต่ว่าทีมงานเมื่อกี้ลิ้นตำส้มตำสู้เพิ่นกินแล้วแซ่บเพิ่นว่า เกือบเกือบเป็นเสียน่ะเอาเรื่องค่ะเดี๋ยวเธอโทรศัพท์มา
ก็รับเขา มาเป็นกำลังใจให้นะครับ
ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ
อ่าซอย
สาวจะแม่
ซอยเสียครับซอยเสีย
<laughs> เดี๋ยวสิได้ไปขายลำโพงคือเก่า
<laughs>
<laughs> ค่ะ
โอเค
ฝากติดตาม
คัน
ไป
ทางช่อง YouTube หรือช่องเสียปุนะคะ
อ่าคัน
หรือว่าจะช่องพี่ลินก็ได้
คัน เอฟซี ว่าผ่านนี่ก็
เดี๋ยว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 โทรศัพท์
ก็จะมีผลงาน cover นะครับเนาะ
ค่ะ
ไป cover ในห้องอัด แถวนี้นะครับ แถวอุบลเฮานี่ล่ะเพลงใดที่มันดังๆไป cover นะครับลง ช่อง
เอากระเป๋าแม่เข้าไปด้วย
แต่ นี่ครับมาเปิดตัวครับ
มาแนะนำแนะนำ
แนะนำตัวแนะนำตัวน้องหมิวนะครับเนาะ มีเฟซมีหยังบ่เพื่อเขาอยากไปติดตาม
อยากอยากเห็นมีคนติดตามบ่ติดตามแล้วก็ขายด้วยว่ะไง
เออ
อัน เอฟ ซี เสียปูดิมีแต่พวนผู้บ่าว
อืมจะเชียร์
มีแต่เอเชียได้มีแต่ผู้บ่าว
เอาฝากช่อง YouTube เอ้ยฝากช่อง Facebook หน่อย
เฟซบุ๊กน้องรินลดาบัวทองค่ะ
ภาษา
ภาษาไทยบ่
ภาษาไทยเนาะ
ภาษาอังกฤษ
ภาษา ลิลดาบัวทองไหนเดี๋ยวเดี๋ยว
รินลดา R I N
อะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
R
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิด
เดี๋ยวพี่ค้นเดี๋ยวพี่ค้นปึ๊บเดี๋ยวพี่ค้นดู
เออ
ลิลดาบัวทอง
แอดมาครับแอดมา
มันก็มันเป็นเฟซใหม่ค่ะเฟซเก่ามันถูกแฮ็กไป
อ่าไอ
เพจใหม่นะครับเนาะ
ระดาบัวทองบอก
ค่ะรินลดาบัวทอง
บีอะไรนะอันนี้บอกคะ
B B ใหญ่เนี่ย รินลดาเฟซเฟซจริงข้างบนค่ะเพราะเฟซหนูมันไม่ใช่
นี่บอกคะ
เดี๋ยวมาใกล้ๆเบ้ยโปรไฟล์ครับครับพี่น้องครับเนี่ยครับนิ่งๆก่อนนิ่งๆก่อน
นี่เด้อค่ะโอ้ยเซ็กซี่ อ่ะแอด
นี่ครับนี่เนี่ยมันมันมัว ล็อกภาพกัน อ่านี่ครับพี่น้องครับนี่ครับเฟซจริงเฟซเดียวนะครับภาษาอังกฤษนะครับเด้อ add ไปครับ add ไป เจ้าบุญทุ่ม อ่ะขาดว่าคนที่เศร้า ให้นักดนตรีมันไปเช็ค sound เบิ่งข้าวหนึ่งนะครับเนาะให้น้องหมิวเตรียมตัว
อ่า
ก็ซ้อมซ้อมก่อน ซ้อมซะก่อน นะครับก็สิ เรียนจริงนะครับ มีเพลงหยังก็ฮักมาไม่ปะ
อ่า เซิร์ฟเซิร์ฟ
เซิร์ฟเซิร์ฟเพลงอย่างเนี้ย
เพลง ก็จะเป็น
ที่ที่ ที่คิดว่าร้องได้ร้องร้องไปโลด
ของของดาวอะค่ะ
ใช้แนวเพลงไม่สี
นางฟ้าสารพัน
นะฟ้าสารพันเออ
ค่ะ เดี๋ยวก็ดอรอแฟน
อ่า อ่านในเขียนบนกระดานให้นักดนตรีให้เรียนแบบ
แต่ว่าก็ร้องได้หลายเพลงอยู่เนาะส่วนมากก็ได้อยู่ค่ะแต่ถ้าที่คิดว่าตอนนี้มันคิดว่าทันได้ออก
ได้อยู่ค่ะ มันมันคิดบ่ออก
ตื่นเต้นอยู่
ให้เรียนยากนะครับสี่หาเพลงรวดเลยเรียนก็ยังแบบรถแห่เลยนะครับ นักดนตรีถึงยากต่อต่อต่อไปเลย
อืม
ประมาณนั้นนะครับ
ว่ารถแห่เพิ่นสิเพิ่นสิอั่นน่ะอีหยังเนอะจังหวะมันสิไวกว่าเนาะไวกว่าอั่นคาราโอเกะของเฮาจังซี่นะ
แม่น อืม
แต่ว่าคิดว่าน้องเขาได้อยู่ดอกเพราะว่าเราเสียงดีอยู่อะค่ะ
อ่า
อ่าเราเสียงดี
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็รอติดตามครับสัมภาษณ์น้องเขาไปบันทึกก่อน วันอาจจะเศร้าแล้วนะครับเนาะ
จ้ะ
มาแนะนำตัวน้องหมิว ให้ เอฟ ซี สองรถแห่นะครับเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้นะครับ น้องหมิวแล้วก็
เจริน
เจลิน โอเคครับสวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย